ทิ้งน้ำหนักไปจนหมดแล้วก็หยุดปล่อยเท้าหลังให้โล่ง เหวี่ยงเล่นๆเอาไปวางไว้ไปแต่เท้าตัวไม่ไป ใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อน แต่นี้ตึงใส่ใจการก้าวสบายๆใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อน เห็นหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหมเป็นนิดสังเกตเท้าหลังก้าวสบายๆใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อน ทิ้งน้ำหนักให้หมดแล้วตัวมันจะไม่เซตอนก้าว ยืนให้มั่น ใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อนเห็นหนักเพิ่มขึ้นไหม ปลายเท้าหลังให้โล่ง แล้วเหวี่ยงไปวางไปแต่เท้าตัวไม่ไป ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อน หยุดปลายเท้าหลังให้โล่งพอโล่งแล้วก็เหวี่ยงไปวางเล่นๆใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อน หยุดนิ่งๆ คลายเท้าหลังก่อนไม่ยกไม่ดันเรียกว่าคลายเหวี่ยงเล่นๆใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อน ก้าวสบายๆก้าวเล่นๆนะ ใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อนแล้วก็หยุดหยุดก็คลายข้างนี้ ไม่ยกกับไม่ดันสองอย่างนี้ไปยกมันอยู่ตอนนี้มันเลยเกร็ง ไม่ยกไม่ดัน แล้วก็เหวี่ยงเล่นๆเหวี่ยงไปวาง อย่างงอเข่าวางเสร็จแล้วทำขาให้ตรง ใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อน ตึงแล้วหยุดไม่ต้องฝืน ขาหลังไม่ต้องยกไม่ต้องดัน แล้วก็เหวี่ยงเล่นๆนี้ อย่าไปงอเข่างอเข่ามันก็ ไม่หนัก ใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อน ตึงแล้วหยุดนิ่งๆหยุดให้นิ่ง ทำคลายข้างนี้ให้โล่งแต่ไม่ต้องงอ ถ้างอมันจะเกร็งตอนก้าว น้ำหนักมาให้หมด แล้วก็หยุด ขาไม่ต้องงอเอาไปทั้งขานี่เลย เอาไปเอาวางนอกไปอยู่มาวาง เอาขาเอาไปนี่นั่นแหละแล้วก็ค่อยๆเคลื่อน แล้วก็หยุดนิ่งๆ ใส่ใจเท้าซ้ายเอาไปทั้งขานี่เลย ใส่ใจฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อน ตึงแล้วหยุดไม่ต้องฝืน ใส่ใจเท้าขวาแล้วก็ยกแล้วก็เอาไปทั้งขานี้เลย ใส่ใจแล้วค่อยๆเคลื่อน เห็นหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหม ตึงนิดๆสังเกตฝั่งนี้